เกินจะแล้วยอมจางลองไปแหล่ชมสั่งปุนาแอนลอมทลา สู่ร่วงราง
อโนตกเอียงเออ เง เกียงนางแอนนบินลอดแลนนะมียาวลังนึกอิจฉา ตะกุณา เสจังเข้าสู่รวงรังแสนสุขงา สำราญ
โสชูชโกเท่าชลาตาชูชก เมื่อชมนกชมไม้กับอจุตรสีพอประมาณ มีโอกาสไต่สวนทวนถามมันคาว่าระยะทางอีกไกลหรือไม่ ฤาษีก็บอกว่าจะเท่าเลาะเขาใหญ่นี้ไป เมื่อพ้นเขาใหญ่เมื่อไหร่นั่นแหละเขาเรียกว่าป่าเขาวงกตไอ้เข้าก็กำหนดลาอจุตรสีลัดเลาะป่าเขาลำเนาภัยไปพอพ้นป่าใหญ่ก็จบกันที่เจ็ดกันมหาพลแปดสิบพระคาถา เข้ากันที่แปดกันกุมารเมื่อไอ้เข้าสาทานโผล่ป่าใหญ่มันก็เหลือบจะแงะแลเห็นช่อฟ้าอาสมพระเจเวสสันดรมันจึงอุทานออกมาว่า ตัวเอ เอ นี่กูสะอึกมาถึงไหนแล้วสิวะ เลี้ยวซ้ายและขวาเห็นช่อฟ้าแลอยู่ลีลีลี สองตาแกนี่ก็ไม่กระพริบเล่งเล่งแลง ไม่ว่าโนนแน่แล้วสิเนาะ พระสมทชีก็มีมโนภิรมอารมณ์รำพึงการ ว่าเวลาปานชนี สิบห้านาฬิกาสิบหกนาทีเป๊ะ